รับซื้อรถให้ราคาสูงที่สุดนะครับ รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะฮะ รถเข้าใหม่แทบทุกวันนะครับผม ให้ราคาสูงจริงนะฮะ อย่าเพิ่งขายใครถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับ รับรองจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะยิ่งสวยเรายิ่งให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติใดๆทั้งสิ้น และมีทีมงานไปรับรถถึงหน้าบ้าน ไม่ว่าคุณจะอยู่3จังหวัดชายแดนใต้หรือจังหวัดอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เราไปรับซื้อถึงหน้าบ้านโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นเลยนะครับผมไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code มาได้เลย @w635 นะครับผม โอเคครับผม ไปชมรถที่น่าสนใจกันดีกว่านะฮะ
มาแล้วนะฮะ คันแรกก่อนเลยนะครับผม ใครที่ชอบทรงแบบ moped bike นะครับ ต้องไม่พลาด Exciter ตัวนี้เป็นปี 2023 นะครับ ลายใหม่แล้วนะฮะ สีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ หมายถึงว่าลายกราฟิกตัวใหม่นะครับผม ปี 2023 คศนะฮะ ตัวนี้มี rack ท้าย Triple S ให้ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้แบบอยากจะไปใส่กล่องนะครับ เดี๋ยวจะมีจับท้ายเดิมให้ไปด้วยนะครับผม คันนี้เป็นปี 2023 รถบ้านมือเดียวเล่มพร้อมชุดโอนครบถ้วนนะครับ วิ่งตอนแรกมา 5,000 กว่าโลนะฮะเอาไปขี่ test เรียบร้อย 6,000 โลเป๊ะๆเรียบร้อยเลยนะฮะกุญแจแท้ครบ 2 ดอก ตัวนี้ 155 ซีซี มีวาล์วแปรผัน VVA นั่นเองเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็นี่ฮะมีไฟพาสด้วยนะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่ตรงนี้cockpit สวยงามนะปลอกแฮนด์นุ่มๆนะครับผมแล้วก็นี่ฮะก้านคลัตช์นิ่มๆนะฮะตัวนี้นะครับรูปทรงละม้ายคล้ายเวฟแต่ว่ามีกล้ามเนื้อมัดกล้ามที่บึกบึนแข็งแรงกว่านะครับผมใครที่ชอบแบบสไตล์แบบกำคลัตช์งัดเกียร์นะฮะแต่ว่าไม่อยากได้รถที่มันหนักมากเกินไป Exciter เนี่ยแรงหูดับตับไหม้เลยนะฮะล้อแม็กเป็นขอบ 17 นะครับรัดมาด้วยยาง tubeless นะ ไม่มียางในแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขี่ไปนะฮะเจอตะปูเจอแบบ ลูกระนาดหรือว่าเจออะไรที่ทำให้ยางซึมนะฮะเราสามารถขี่ไปต่อได้แล้วก็ค่อยไป ปะหรือว่า stream ต่อได้นะครับผม mark เดิมตามหัวน็อตยังมีครบนะฮะปั๊ม1 pot เอาอยู่แน่นอนนะครับผมนี่มีการ์ดหม้อน้ำมาให้เรียบร้อยเลยกันหินดีดนะครับเพื่อไม่ให้ไปทำลาย เรียกว่ารังหม้อน้ำนะครับผมบังโคลนสวยชุดสีสวยไม่มีล้มไม่มีชนไม่มีแม้กระทั่งล้มแปะนะครับผมท่อไอเสียสวยๆนะครับนี่แข้งเครื่องใสกิ๊บเลย ด้านหลังเนี่ยนะฮะจะให้ระบบเบรกแบบดิสเบรกมาด้วยนะครับผมแล้วแปลกมากเลยนะจริงๆอะผมว่า Nissin น่ะน่าจะเอาไปให้ใส่ pot หน้านะแต่เขามาใส่ pot หลักนะครับผมก็ข้างหน้าอาจจะไม่ใช่ Nissin แต่ก็เอาอยู่นะครับแต่ด้านหลังเนี่ยให้ของ Nissin มาเลยนะครับผมถือว่าดีใช้ได้เลยนะฮะแล้วเป็นดิสเบรกด้วย mark เดิมอยู่ครบทุกจุดถ้อยเสียสวยเดิมนะครับไม่มีผ่าตัดดัดแปลงนะครับอ่ะโช้คหลังเป็น monoshock สภาพสวยใสนะฮะยางมีแถบสีอยู่เลยนะครับผมสวยๆใสๆนะครับผมมาฝั่งนี้กันบ้างโซ่สเตอร์นะฮะเดิมสนิทนะครับผมทู่ๆเหลืออีกเยอะใช้ได้ยาวๆนะ ท่อยางใสสวยแข้งเครื่องดีนะครับผมเครื่องเนี่ยเป็นบล็อกเดียวกับ MT15 XSR R15 นะฮะแต่ว่า ปรับจูนปรับเซตมาไม่เหมือนกันเท่านั้นเอง มีครีบฟินตรงนี้นะครับ ระบายอากาศดีเวลาวิ่งผ่านลมมันจะมาออกตรงนี้ได้นะครับอ่ะหลักๆประมาณนี้ ตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนเมืองนะครับที่ต้องการความสนุกในการขับขี่นะครับต้องการที่แบบเครื่องแรง 155 ซีซีมีวาล์วแปรผัน ออกตัวไฟแดงแซงทั้งหมดนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ ตัวนี้เนี่ยเหมาะมากๆนะครับแล้วก็คลัตช์เนี่ยไม่ได้เป็นภาระมากจนเกินไป เป็น 6 speed ด้วยอีกต่างหากขับสนุกเลยนะครับ ก็คลัตช์นิ่มๆ แบบนี้เลยนะฮะ น้ำหนักตัวรถไม่เยอะพลิกง่ายนะครับ เลี้ยวง่ายไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับผมจะวิ่งใช้งานจะวิ่ง Messenger จะวิ่งแบบเอาไว้แบบรับส่งคนที่บ้านนะครับ ก็สนุกสนานไปด้วยได้นะฮะ นี่พักเท้าหลังนะครับ ยาวๆ มีเสาะร่องกันลื่นและไม่เสื่อมไม่มีลูกยาง แต่คนขับจำเป็นจะต้องใช้ลูกยางนะครับ มันจะได้หนึบหน่อยนะฮะ อันนี้สำหรับรถเมืองนะครับ มาดูรถเครื่องยนต์ดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ คันนี้เกรด A เลยนะครับผมปี 2023 นะ จับถ้อยเสียให้ดูนะครับ เครื่องดีๆเลยนะฮะ จับ <coughs> กดปุ่มสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ มีไฟบอกเกียร์มาให้ด้วยนะ แล้วก็มีบอกตัว N ด้วยนะฮะ อ่ะ แล้วก็บิดคันเร่งให้ดู รอบขึ้นเลยเห็นไหมฮะ ไม่มี delay เลยนะ นี่นะฮะ มาดูด้านหลังกันบ้าง ควันขาวไม่มีเห็นไหมครับ ควันขาวไม่มีนะฮะ ด้านหน้านะครับผม ไฟสูง ไฟต่ำนี่อยู่ตรงนี้ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ อันนี้ไฟบอกไฟทางธรรมดา อันนี้ไฟหรี่นะครับ แล้วก็อันนี้ไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบหมดทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ปุ๊บ นี่ ซ้าย ขวานะครับ ไฟท้าย ไฟเบรกครบถ้วนนะครับผม ไฟพาร์ทกดตรงนี้ได้นะฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวารวมส่วนกันนะครับ มีไฟผ่าหมากหรือไฟ hazard มาให้ด้วย กดปุ๊บ ติดคู่ปั๊บทั้งหน้าและหลังนะครับผมนะเรียกว่าให้อุปกรณ์มาครบถ้วน สวิตช์ off run กดปั๊บติดปุ๊บ เรียบร้อยจบครบถ้วนมาคุยกันเรื่องราคากันดีกว่า รองรับ E 20 91 95 และโซฮอล์น้ำมันใช้ได้กว้างขวางนะครับ กระบอกสูบเป็นไดอะซิลเกียร์ 6 speed นะครับ แล้วเป็นเครื่องวาล์วแปรผัน VVA นะฮะ ตัวนี้ผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง 46,900 บาทเท่านั้นพอนะครับ 46,900 คุณได้ปี 2023 ไปช้าอดแน่นอนนะคุณผู้ชมนะ 469 นะครับผมรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้น อยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะฮะค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนโคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่ 500 บาทเท่านั้น 500 บาทเนี่ยถึงหัวกระไดบ้านเลยนะฮะแล้วไม่ต้องมีค่าทางด่วนไม่ต้องมีค่าน้ำมันอะไรเพิ่มคือเบ็ดเสร็จเด็ดขาดใน 500 บาทเลยนะครับผมอันนี้เรื่องการจัดส่งนะบริการที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุด จากทาง WOLFPER Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับตรวจเช็คไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกต่างหากนะฮะเอาไปนี่แกะห่อพร้อมใช้งานได้เลย บริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่องยนต์ 1 เดือน ไม่จำกัดระยะทางอันนี้ของ WOLFPER Bike เองเลยนะฮะ1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวและที่สำคัญเลยนะครับเหมือนโช้ค2ชั้นเพราะคันนี้มี book service อยู่ใต้เบาะนะฮะซึ่งเขา service ตอน 5,000 โลมาเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเราจะ run-in ประกันต่อนะฮะจากปี 2023 รับประกัน 5 ปี 50,000 โล จะไปหมดปี 2028 เลยนะคุณผู้ชม ประกันเหลือยาวๆ ประกันเหลือเพียบนะครับเอาไปเข้าศูนย์นะฮะเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมจะได้อยู่ในการรับประกันของเขานะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อที่ MT15 แต่ก่อนอื่นเลย จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนโทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนบางที 5 นาที 10 นาทีไปเรียบร้อยแล้วนะ อย่ามัวแต่พิมพ์ไลน์นะครับผมบอกได้เลยเวลาจองรถให้โทรนะครับผมแต่ถ้าเกิดใครอยากจะ turn อยากจะขายรถนะครับ add ไลน์ @w635 หรือสแกน QR code บนหน้าจอนี้มาได้เลยนะฮะเรารับซื้อให้ราคาสูงรับ turn ให้ราคาสูงรับรถถึงที่ทั่วประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะอยู่จังหวัดอะไรเราก็ไปรับซื้อครับคุณผู้ชมครับอ่ะโอเค add กันเข้ามาได้เลยนะฮะส่วนเว็บ Facebook Fanpage ติดตามกันไว้ได้เลย Facebook WOLFPER Bike นะครับชื่อนี้เลยนะฮะเราจะลงรูปตัวอย่างก่อนว่าคันไหนกำลังจะมานะฮะถูกตาต้องใจขอดูรูปเพิ่มเติมก่อนได้เลยทางไลน์นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู MT15 กันครับใครที่หา MT15 นะครับดูคันนี้ไว้เลยนะฮะ คันนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดคุณผู้ชม MT15 ปี 2021 ได้ปีสดสดใหม่ๆนะครับแล้วสภาพรถโคตรสดนะคุณดูนี่ฮะน็อตทองเนี่ยอ่ะน็อตทอง 1 ตัวเนี่ยเล็กที่สุด 60 บาทนะครับถูกสุดๆ 60 บาทถึง 80 บาทนะฮะแล้วถ้าเป็นตัวใหญ่เนี่ยหลักร้อยนะครับผมน็อตทองให้ไปทั้งคันเนี่ยน่าจะมี 5,000 ได้นะคุณผู้ชมคิดว่านะฮะคิดว่าเพราะว่าทั้งคันเลยจริงๆนะครับผมนี่ฮะแม้กระทั่งตรงจุดนี้นะครับก็เป็นทองนะฮะนี่เห็นไหมครับผมนี่ทองตอนนี้กำลังขึ้นด้วยนะครับอันนั้นไม่เกี่ยวนะฮะคนละทองกันนะฮะแล้วก็คันนี้เนี่ยมีของแต่งและมีของเดิมมาให้ด้วยนะคุณผู้ชมของแต่งเนี่ยท่อไอเสียนะฮะทรง Akrapovic นะครับผม Kevlar ตรงนี้เป็น Kevlar แท้นะฮะอ่ะแล้วก็มีท้ายสั้นมาให้นะครับผมไฟ LED เฟี้ยวมากนะครับแล้วคันนี้เนี่ยวิ่งมาแค่ 3,000 โลรถบ้านมือเดียวคุณผู้ชมนี่เปิดหน้าปัดหน้าจอให้ดูเลยนะฮะปึ๊บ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  นี่ครับผม 3,000 กับ 96 กิโลเข้าศูนย์ทุกระยะ 1,000 โลมาแล้ว 1,500 มาแล้วนะครับรอบต่อไปจริงๆแล้ว 4,000 ถึง 6,000 นะฮะซึ่งตอนนี้เพิ่ง 3,000 โลแต่ผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลยสภาพรถสวยมาก 95% บวกนะครับอ่ะนี่ฮะมาดูโซ่สเตอร์ครับสวยๆใสๆครับผมยางใหม่มาก 3,000 โลนะฮะ นี่ครับมีท่อเดิมให้นะคุณผู้ชมมีท้ายเดิมให้นะครับมี2อย่างนี้ให้นะใครที่แบบว่าฉันไม่ชอบท่อดังจริงๆก็ไม่ได้ดังมากนะครับแต่สมมติฉันไม่ชอบท่อดังอยากได้เงียบเลยเรามีท่อเดิมให้นะครับคุณไขใส่ได้เลยนะฮะหรือให้ร้านทำก็ได้นะกับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมก็คือท้ายฉันไม่ชอบท้ายสั้นนะครับจริงๆท้ายตัวนี้คุณสามารถกางออกมาได้ด้วยนะนี่ กางสามารถแบบกางแบบปุ๊บออกมาด้านนอกได้ด้วยนะฮะแต่ว่านี้ผมต้องใช้2มือนะมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ตรงนี้นะฮะอ่ะหรือถ้าเกิดคุณไม่ชอบท้ายสั้นนะครับคุณสามารถเปลี่ยนใส่ท้ายเดิมได้เลยนะครับบางคนอยากได้แต่ท่ออย่างเดียวใส่ท้ายเดิมก็ได้นะครับผมนี่ย่อมได้เสมอนะฮะรถสวยมากๆดู cockpit ครับน้ำมันเกียร์ยังไม่เคยหกออกมาเลยด้วยซ้ำนะฮะความเงางามนี้นะครับรถคันนี้เกรด A แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน 155 ซีซีวาล์วแปรผันเหมือนกันใส่ท่อสูตรแบบนี้มาโคตรหล่อนะเท่จริง อันนี้นะฮะใครมาเจอคันนี้ต้องหลงรักแน่นอนแล้วสีเทาแลมโบด้วยคุณผู้ชม มาสตาร์ทรถกัน นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบีบคันเร่งช่วยแล้วคุณดูเสียงท่อครับ ยังรอคุณผู้ชมเสียงโคตรหล่อ นี่ฮะผมอยู่ในหมู่บ้านนะถ้าเสียงดังลั่นมากไม่ได้นะครับ เสียงมันพอดีพอดีนะทุ้มๆนุ่มๆนะครับผม ไฟสูงไฟต่ำนะครับไฟสูงไฟต่ำติดครบไฟ trigger ติดครบนะครับเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาไฟท้ายติดไฟเบรกครบรองรับน้ำมัน E 20 91และ95และโซฮอล์นะครับผมบิดคันเร่ง นี่ มาเลยนะครับมีไฟบอกเกียร์ด้วยนะฮะสวิตช์จะเป็นเหมือน M slash แล้วก็จะเป็นเหมือน XSR แล้วนะครับสไลด์ขึ้นเป็น off run ปิดไปเรียบร้อยปั๊บเขาให้นะครับมาดูแผงคอสวยงามนะครับไม่มีคดงอดุ้งหรือตอกใดๆมาทั้งสิ้นนะครับไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นหรือแม้กระทั่งล้มแปะผมยังหาไม่เจอเลยนะฮะคันนี้สวยจริงๆนะคุณผู้ชมนี่ใหม่มาก 3,000 โลนะครับแล้วปี 21 ด้วยรถมือเดียวด้วยนะฮะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดนานไม่ต้องคิดมากแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดราคากันเลยนะฮะตัวนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดราคา 49,900 เท่านั้นคุณผู้ชม 49,900 ถูกมากๆคุ้มสุดๆในตลาดนะฮะรถวิ่งหลักพันโลนะครับเอาง่ายๆหลักหมื่นโลยังมี 45,000 เลยนะครับตัวนี้ 49,900 วิ่ง 3,000 โลรถปี 2021 รถบ้านมือเดียวนะครับ book service มีประกันศูนย์มีเพียบ5ปี 50,000 โลจากปี 2021 บวกไปอีก 5 ปีประกันจะไปหมดปี 2026 นะครับเพราะฉะนั้นใช้ยาวๆเพลินๆกันได้เลยนะฮะแล้วของเดิมก็มีไปให้ด้วยนะครับ 49,900 บาทโคตรคุ้มรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะฮะอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกับเราก่อนนะครับผมค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนอย่างโคราชชลบุรีเนี่ยผมคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทส่งตรงถึงหน้าบ้านหัวกระไดบ้านท่านไปเลยนะฮะรับซื้อรับ turn นะครับผมรถมอเตอร์ไซค์นะมือสองนะครับผม add ไลน์ @w635 มาได้นะฮะแต่ถ้าเกิดจะจองรถคันนี้ไวที่สุดเร็วที่สุดเป็นเบอร์โทรศัพท์ 064 6363 635 เบอร์นี้จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนมัวแต่พิมพ์บางทีไม่ทันแน่นอนนะบางที5นาที10นาทีติดจองกันเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะแล้วก็ Facebook Fanpage นะครับ WOLFPER Bike WOLFPER BIKE นะครับก็สามารถติดตามรับชมกันได้เลยผมจะลงรูปตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับถูกตาต้องใจคันไหนนะโทรมาได้เลยนะครับหรือว่า add ไลน์ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมนะโอเคนะครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะไปดู XSR อีก 2 คันนะครับผมต้องบอกว่า XSR กระแสมาแรงมากๆนะครับผมแล้วหาสวยๆหาแบบมีของแต่งมาให้แล้วด้วยนะฮะไม่ว่าจะเดิมจะแต่งมีทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวไปชมกันดีกว่านะฮะไปต่อกันเลยครับ มาแล้วนะครับ XSR นะฮะรถรุ่นที่ทุกคนตามหากันเยอะมากที่สุดนะครับตอนช่วงนี้นะฮะต้องบอกว่ากระแส XSR เนี่ยมาแรงจริงๆนะครับผมเพราะมันเป็นรถที่คลาสสิกและดูแบบหล่อมากๆนะฮะ ทันกับทุกยุคทุกสมัยจริงๆนะครับคันนี้จะเป็นแนวแบบแต่งๆนิดนึงนะฮะรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับคุณผู้ชมกุญแจแท้2ดอก book service มีครบเข้าศูนย์ทุกระยะพันโลมาแล้วนะครับผม4,000 โลมาเรียบร้อยอันนี้ 5,000 โลทาง Wolfper Bike ถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้ด้วยนะครับกุญแจแท้2ดอกรถบ้านมือเดียวมีของแต่งดังนี้ครับผมนี่ปั๊มบนโมโบชิแท้ตัวนี้นะครับ 1,800 บาทนะครับผมแล้วก็มีก้านคลัตช์นะครับผมนี่สามารถปรับระดับได้นะแล้วก็ก้านเบรกนะครับผมมากับโมโบชิเลยนะฮะ ชิวหน้านะครับผมก็จะมีชิวหน้าทรงคาเฟ่1ตัวนะครับตัดลมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะฮะตัวนี้เป็นที่นิยมมากใน XSR นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยผมไม่ค่อยเจอนะครับแต่ผมมองว่ามันหล่อมากนะคือแก๊ปหน้าครับแต่ก่อนเนี่ยจะเจอในพวกแบบรถคลาสสิกหรือรถฟีโน่อะไรพวกนี้นะฮะแต่เอามาใส่อย่างนี้ดูสร้างสรรค์ดีสวยดีเท่ดีนะครับผมนะ 5,000 โลนะครับรถค่อนข้างสวยนะฮะมีแต่งมาอีกนะครับผมด้านล่างนะฮะอันนี้อกไก่เดิมนะครับเขาติดแผงตรงนี้เพิ่มเติมนะครับเป็น custom นะสวยงามดีนะครับผมมาดูอีกด้านหนึ่งนะครับผมด้านนี้เนี่ยจะเป็นกันดีดนะครับขาเดี่ยวแต่เป็นขาเหล็กแข็งแรงมากๆนะฮะถ้าเข้าหน้าฝนเนี่ยน้ำไม่ดีดขึ้นหัวแน่นอนนะครับเบาะนี่เป็นเบาะเดิมรีดร้อนมีตา YAMAHA อยู่นะฮะสวยสะอาดตามากๆนะครับถ้อยเสียนะฮะเดิมๆโรงงานพ่นกันสนิมทนความร้อนให้เกรดอุตสาหกรรมให้เรียบร้อยนะครับผมนะแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับผมตัวนี้ใส่กรองแต่งมาด้วยนะครับผมนี่อัตราเร่งดีมากเลยนะฮะแล้วก็ใส่หัวเทียน Triumph นะครับผมยี่ห้อ Triumph นะฮะทำให้อัตราแรงบิดตอนต้นเนี่ยขับดีมากๆคุณผู้ชมครับขับดีแบบไม่น่าเชื่อนะฮะด้านแข้งด้านข้างเนี่ยก็ติดของ XSR มานะครับผมสวยงามมากๆนี่โดยหลักโดยรวมเดี๋ยวผมให้ดูซูมออกมาข้างนอกนะครับขยายออกมาข้างนอกหล่อมากๆนะครับมันออกทรงแบบ cafe racer เลยนะคะตัวนี้รถบ้านมือเดียว book service มีครบคู่มือมีพร้อมนะครับกุญแจแท้2ดอก 5,000 โลด้วยแล้วแต่งมาด้วยแต่จะบอกว่าคันนี้ผมจัดโปรโมชั่นนะครับต้อนรับสงกรานต์เลยนะฮะจัดราคาไม่แพงให้นะครับคุณผู้ชมครับรับรองว่าใครที่ได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนและใครที่ชอบแบบสายแต่งหน่อยนะฮะต้องบอกว่าเด็ดแน่นอนนะครับอย่างกองเนี่ยคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะผมเช็คราคามาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้แพงกว่านะคุณผู้ชมกองตัวนี้แพงกว่านะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ชอบตัวนี้อยากใส่กองเดิมแต่ได้อยากได้รถคันนี้แต่งแบบนี้แหละแต่อยากใส่ได้กองเดิมนะครับผมเบิกศูนย์YAMAHAได้นะครับ 600-700 บาทเท่านั้นได้กองเดิมเลยนะฮะ ใครที่ซื้อไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมี connection นะครับให้สำหรับเบิกอะไหล่ได้ด้วยนะฮะเป็นราคาพิเศษด้วยนะโอเคนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปเท่านั้นนะครับโอเคใครที่อยากได้ของแต่งต้องคันนี้เลยเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะฮะมันก็จะมีจุดพิจารณาอยู่นิดหน่อยนะครับผม นี่จับท่อไอเสียให้ดูนะฮะว่าเครื่องเย็นๆเลยนะครับปึ๊บ เดี๋ยวมาสตาร์ทกัน ปั๊บ นี่ฮะทีเดียวติดไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับผมอันนี้นะฮะเป็นเสียงกรองถ้าร้อนแล้วจะเงียบไปนะครับอันนี้คือตอนมันเย็นๆอยู่นะฮะแล้วก็ดูนี่นะฮะเวลาบิดคันเร่งนะครับ หายเลยนะครับเห็นไหมฮะ เรียบร้อยเลยนะครับแต่อันนี้คือเดี๋ยวพอเครื่องร้อนๆเนี่ยเสียงจิ๊กๆจะหายไปนะครับแล้วดูนะฮะอันนี้ท่อไอเสียเดิมไม่มีควันขาวนะครับ นี่นะครับผมแล้วก็นี่ฮะไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับผมมาดูด้านหน้าฮะ นี่ครับไฟสูงไฟต่ำนะครับ นี่ฮะซ้ายติดขวาติดนะครับด้านหลัง ปุ๊บ นี่ อย่างหล่อนะคันนี้นะครับผม เรียกว่าเดี๋ยวได้ราคาพิเศษไปแน่นอนนะครับผมแล้วหน้าปัดหน้าจอครับเดี๋ยวดูนะฮะบิดคันเร่ง นี่ บิดเป็นมาเลยนะครับคุณผู้ชมนี่นะฮะอัตราเร่งดีมากผมไปลองขับแล้วแบบโอ้โหหลงเลยนะเฮ้ยมันดีอ่ะมันเท่มากๆนะครับคุณผู้ชมแล้วคลัตช์ที่ให้มาเนี่ย ครับมันนุ่มมือมากๆเลยนะฮะแล้วหล่อมากด้วยเห็นไหม เป็นงาน CNC นะครับผมสวิตช์นะครับดับอย่างนี้ปุ๊บนี่เป็น off run ไปในตัวนะครับผม อัตราบริโภคน้ำมันของรถรุ่น XSR นะครับรองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอลนะฮะอัตราบริโภคเนี่ยจะตกอยู่ถึง 40 กว่าโลลิตรถึง 50 ต้นๆโลลิตรได้เลยอย่างเช่น 52 53 ได้นะฮะอย่างที่ผมรีวิวไปคันก่อนนะครับตก 53 โลลิตรอย่างเงี้ยโอ้โหประหยัดน้ำมันมากๆยิ่งกว่าสกูบี้ไออีกนะฮะอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันให้กำลังเนี่ยผ่านโซ่เนี่ยยังไงมันก็เสีย loss น้อยกว่าสายพานแน่นอนอยู่แล้วนะครับใครที่แบบจะเอาไปออกทริปต่างจังหวัดหรืออะไรพวกนี้นะ XSR มันกินกว่าอยู่แล้วนะครับผมนี่ฮะดูทีครับแข้งเครื่องสวยมากๆนะครับผม mark เดิมยังมีนะครับแล้วเนี่ยสีอยู่ในตัวน็อตเนี่ย mark เดิมของเขาเนี่ยยังอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะขับสนุกมากคันนี้นะครับผมใครได้ไปไม่เหมือนใครและไม่ต้องไปเสียตังค์แต่งเยอะมากมายนักนะครับมือหนึ่งเกือบแสนบาทนะครับเราขออนุญาตเปิดราคา 55,900 บาทเท่านั้นพอรถมือเดียวแล้วได้รถปี 20 ด้วยนะคุณผู้ชมสีเทาตัวนี้หายากแล้วนะและเป็นสีที่หล่อมากๆสีหนึ่งเลยนะครับแล้วมีของแต่งมาให้เรียบร้อย 5,000 โลรถบ้านมือเดียว 55,900 มีของแต่งด้วยโคตรคุ้มคันนี้ประหยัดสุดๆนะครับผมสภาพรถใน 90% up เลย 559 รวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ออกตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะฮะรถเกรด A มาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรารับซื้อและรับเทิร์นด้วยนะฮะให้ราคาสูงรับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับรถคันนี้นะฮะไปซื้อมาจากเจ้าของโดยตรงเองเลยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามมาทุกกระเบียดนิ้วแล้วว่ารถทำอะไรมาบ้างนะครับส่วนใหญ่ก็คือพวกเครื่องเนี่ยเดิมทั้งหมดนะครับแต่จะมีแต่งแบบอ c เซสซอรี่อย่างเช่นแบบหัวเทียนนะครับผมกรองปลอกแฮนด์นะครับผมปั๊มเบรกนะฮะก็ได้ของที่มีคุณภาพมานะครับราคาก็อาจจะสูงนิดนึงในเรื่องของแต่งนะครับผมนิดหนึ่งนิดหน่อยนะฮะเท่านั้นเองนะครับอันนี้จริงๆนะที่ผมประทับใจนะมีแก๊ปนะครับแล้วก็มีแบบเนี่ย พวกระบบคลัตช์อะมันนิ่มอะแล้วมันดีมากเลยนะครับมันบิดแล้วรู้สึกว่ามันเป็นของที่มีคุณภาพนะฮะ CR อะไรเนี่ยนะฮะเคยเห็นผ่านตาอยู่บ้างนะครับแต่ยังไม่เคยใช้จริงๆจังๆสักทีหนึ่งนะครับผม 55,900 บาทนะครับรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดนะฮะ ต่างจังหวัดใกล้เคียงนะครับส่วนต่างจังหวัดที่อยู่ไกลๆนะครับค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยครับผมโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนไม่ผิดหวังแน่นอนค่าส่งถูกนะฮะไม่เป็นภาระของคุณแน่ๆนะครับผมแล้วก็บริการที่2ตรวจเช็ค20 จุดระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่นะครับเท่านั้นไม่พอนะฮะถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกต่างหากนะครับของดีมีคุณภาพนะครับผมรับรองว่าซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับส่วนบริการที่3รับประกันตัวเครื่องยนต์1เดือนแบบไม่จำกัดระยะทางอันนี้ของ Wolfper Bike เองนะครับผมจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับผม แต่ว่าคันนี้เหมือนโช้ค2ชั้นเพราะมีประกันของศูนย์ YAMAHA อยู่นะฮะ5ปี 50,000 โลนะครับปี 2020 ใช่ไหมฮะประกันจะไปหมดปี 2025 นะครับผม book service มีให้พร้อมผมเก็บเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะฮะโทรมาได้เลยที่ 064-6363-635 064-6363-635 นะครับผม ID Line ผม @w635 หรือสแกน QR Code บนหน้าจอมาได้เลยแต่แนะนำว่าให้โทรไวที่สุดบางที 10-20 นาที 5 นาที 10 นาทีมันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไม่ทันการเอานะครับผมโทรมาได้เลยนะครับโอเคครับผมไปเดี๋ยวไปชม XSR อีก1คันกันดีกว่านะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมตัวนี้นะฮะเป็น XSR ที่สวยใหม่กริปมากๆนะคุณผู้ชมรถวิ่งแค่ 7,000 โลนะฮะแล้วเป็นปี 2021 ด้วยนะครับ จะต้องบอกก่อนนะฮะว่ารถคันนี้มีจุดพิจารณาอยู่แค่อย่างหนึ่งนะครับก็คือ รถเนี่ยทีแรกเป็นสีเขียวนะครับผมเป็นสีเขียวขี้ม้านะฮะแต่เจ้าของเขาเห็นสีดำที่ออกมาใหม่แล้วเขาชอบมากเขาเลยออกแล้วเขาได้เบิกชุดสีดำเงาเนี่ยนะฮะทั้งคันเลยซึ่งนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนี่ฮะ นี่ครับชุดสีเดิมให้ไปด้วยนะใครอยากจะไปใส่สีเขียวเชิญเลยนะครับไปใส่สีเขียวได้เลยนะฮะนี่ให้ดูกันเลยนะครับว่ามันไม่ได้แบบล้มชนอะไรแบบนั้นมานะครับถึงได้เปลี่ยนนะอันนี้คือชุดสีเดิมเขาเปลี่ยนกลับจริงเขาเปลี่ยนใหม่จริงๆนะครับให้ไปด้วยนะอันนี้คือให้ไปด้วยนะครับถ้าไม่ได้ให้ไปทักท้วงกันด้วยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะผูกไว้กับรถเลยนะฮะซึ่งพอได้เป็นสีดำปุ๊บมันสวยมากๆแล้วสิ่งที่เขาทำตามหลังมานะฮะก็คือเบาะนะครับผม นี่อันนี้แบบลายคาเฟ่เลยนะฮะแล้วก็เสริมฟองน้ำให้มันแบบหนานุ่มนั่งสบายแล้วผมลองนั่งดูแล้วก็นั่งสบายจริงๆโดยเฉพาะคนตัวใหญ่นะครับผมยิ่งนั่งสบายเข้าไปใหญ่เลยมีกันลายมาให้เจ้าของรักรถมากๆเห็นไหมฮะมีกันลายตัวถังมีด้านข้างมาให้อีก2ข้างนะครับคุณผู้ชมครับแล้วรถวิ่งแค่ 7,000 โลมี book service ด้วยนะฮะกุญแจแท้ครบ2ดอกนะคุณผู้ชมนะครับนี่เปิดให้ดูก่อนเลยปึ๊บเครื่องดีนะครับ นี่ครับวิ่ง 7,700 โลเท่านั้นนะฮะนี่ สตาร์ททีเดียวติดโอ้ยังไม่ได้จับท่อเลยเดี๋ยวจับท่อให้ดูก่อนนะครับเผลอสตาร์ทไปได้นี่นะฮะจับให้ท่อให้ดูนะครับว่าเครื่องเย็นๆเลยนะฮะ คันนี้นี่แบบ เด็ดจริงนะครับปึ๊บ นี่ทีเดียวติดเลยเห็นไหมฮะเดี๋ยวบิดคันเร่งให้ดูนะครับรอบขึ้นมาเลย ไม่มี delay เลยนะฮะแล้วไม่มีควันขาวด้วยนะครับ นี่ นะครับผมมาดูระบบไฟกันดีกว่านะฮะไฟสูงไฟต่ำนะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดครบหมดนะครับ คันนี้จะออกแนวแบบเดิมๆนิดนึงนะฮะแต่ว่าพอแต่งออกมาเป็นสไตล์แบบสีดำล้วนแล้วเนี่ยเฮ้ยมันดุมากเลยนะ หล่ออ่ะหล่อเลยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับนี่ไฟท้ายเดิม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับมีที่แขวนแกงอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะน่ารักดีนะครับแล้วก็นี่ที่จับมือถือของ Motowolf นะครับตัวนี้มีราคานะฮะผมให้ไปด้วยนะไม่ได้ถอดขายแยกนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะประมาณนี้บิดคันเร่งให้ดูอีกทีนึงก่อนจะดับเครื่องปุ๊บ นี่เครื่องยนต์วาล์วแปรผัน VVA คือรถทั้งเซตนี้4คันเนี่ยเป็นวาล์วแปรผัน VVA หมดเลย 155 cc หมดเลยนะครับแต่สภาพแล้วก็รุ่นแต่ละคันเนี่ยไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับผมนี่ฮะ mark เดิมมีครบนะครับผมแข็งเคิงสวยงามนะครับใสๆครับคันนี้รถสวยมากๆยางยังเหลือนะครับผมตามสไตล์ 7,000 โลนะวิ่งน้อยนะครับไม่มีล้มชนหนักใดๆมาทั้งสิ้นนะครับมีริ้วรอยปลายท่อนิดหน่อยนะครับอันนี้เก็บงานให้เรียบร้อยแล้วดูเรียบร้อยดีนะครับมีรอยนิดหน่อยเท่านั้นเองนะฮะปั๊มเป็น Nissin นะครับดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับแคร้งเครื่องสวยนะฮะไม่มีล้มชนหนักใดๆมานะครับผมอันนี้เดิมทั้งหมดเลยนะฮะดิสเบรกก็เดิมๆนะครับผมเนี่ยแทบไม่สึกเลยนะครับผมเริ่มต้นนะตามสไตล์ 7,000 โลครับและนี่ฮะมันยังดุไม่พอใช่ไหมต้องใส่กาดหม้อน้ำแท้ตรงรุ่น XSR แบบสีดำรังผึ้งด้วยมันทำให้รถคันนี้ดูแบบโคตรดุนะใครที่แบบโดยเฉพาะพี่ผู้ชายนะขับคันนี้อย่างหล่อโคตรเท่บอกจริงๆนะครับนี่ยางแถบสียังมีอยู่เลยนะฮะ 7,000 โลครับผมไม่ต้องคิดเยอะนะฮะถามว่ามีริ้วรอยไหมนะครับกันนี้ 90% บวก 5-10% อาจจะมีแบบเนี่ยริ้วรอยเวลาไปจอดนะแต่เนี่ยไม่ได้เข้าเนื้อนะครับผมคือมันเป็นริ้วรอยแบบเวลาไปจอดโดนกำแพงอะไรเงี้ยสะกิดนู่นนิดนี่หน่อยหรือว่าเสียดสีนิดๆหน่อยๆเนี่ยอาจจะมีขึ้นมาได้บ้างเป็นธรรมดานะครับผมแต่โดยหลักโดยรวมรถคันนี้ก็คือหล่อมากนะฮะนี่ฮะให้ดูรอบคันนะครับเดี๋ยวมาคุยเรื่องราคากันได้เลยนะฮะพวกอรรถประโยชน์เนี่ยคันที่แล้วเราก็บอกไปแล้วนะประหยัดน้ำมันประมาณ50โลลิตร40กว่า50กว่าแล้วแต่ข้อมือคนนะฮะรองรับน้ำมัน E20 91 95และโซคอนะครับแต่คันนี้เปิดราคานะฮะเป็นปี 2021 ปี 64 นะครับผมสีดำดุๆแบบนี้นะฮะผมขออนุญาตเปิดราคาแค่เพียง 59,900 บาทโคตรคุ้มคุณผู้ชมครับปี 2021 เนี่ยผมดันราคาไป 60,000 กว่าได้นะฮะแต่ผมขายคันนี้ราคาพิเศษแค่ 59,900 บาทเท่านั้นพอนะครับรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงเหนือใต้ตกส่งได้ทั้งนั้นนะครับสีดำเป็นสีที่ขายดีที่สุดของ XSR นะฮะต้องบอกได้เลยว่าอาจจะแย่งชิงกันนิดนึงแต่ว่าใครได้ไป happy แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นเบาะนะฮะตรงนี้เขาทำมาเป็นพันนะครับผมแล้วชุดสีทั้งคันเนี่ยต้องเท่าไหร่มีชุดสีเดิมให้อีกคุณไม่ชอบชุดสีสีดำคุณเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้คุณไม่ชอบชุดสีสีเขียวคุณสามารถขายเป็นมือสองได้แล้วขายได้หลักพันด้วยนะครับผมจะมีอยู่อย่างหนึ่งนะฮะป้ายทะเบียนตรงนี้ไม่ได้ให้ไปนะครับเดี๋ยวสลับคืนนะครับผมก็จะกลายเป็นเลขทะเบียนใหม่ไปนะฮะโอเคนะครับผม 59,900 บาทเท่านั้นนะฮะราคานี้รวมส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอยุธยาปทุมธานีส่งฟรีทั้งนั้น ช้าไม่ได้เลย คราวที่แล้วเนี่ยผมขาย XSR คันสีเทาเดิมๆไป 599 เนี่ยไม่ถึง 10 นาทีไปเรียบร้อยเลยนะครับ แล้วสีดำเนี่ยขายดีกว่าสีเทาอีกนะครับผม แล้วเป็นปี 21 ด้วยคุณผู้ชม แล้วมี book service อีกต่างหากนะ คันนี้เข้าศูนย์ตอน1,000 โลมาแล้ว แต่ตอนนี้เนี่ยเขาเข้าศูนย์ข้างนอกเนี่ยมาอีกรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็ตอนนี้ 7,000 โล ทาง WOLFPER Bike ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องไปให้อีกรอบหนึ่งด้วยนะฮะ เท่ากับว่าดูแลรักษามาเป็นอย่างดีแน่นอน ขับสนุกแน่นอนนะครับผม แล้วใช้ได้นานๆ ทนๆ แน่นอนนะฮะ อ่ะโอเค 59,900 นะครับผม บริการที่ 2 ตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง WOLFPER Bike นะครับ ระบบไฟ ระบบเบรก ระบบขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ เท่านั้นไม่พอถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีอีกนะครับผมอ่ะแกะห่อพร้อมใช้ได้เลยเวลาถึงหน้าบ้านคุณนะฮะ ส่วนบริการที่ 3 รับประกันตัวเครื่องยนต์ 1 เดือนแบบไม่จำกัดระยะทาง จะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงกับรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไร เอาเข้ามาสวิตได้เลย ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวครับคุณผู้ชมครับ นี่และที่สำคัญเขาสวิต1,000โลแล้วนะฮะ รอบ 6,000 โล เราจะไปเข้าศูนย์ซ้ำก็ได้เพื่อ run ประกันต่อ 5 ปี 50,000 โล คันนี้มี book service เพราะฉะนั้นปี 2021 ก็จะไปหมดประกันที่ปี 2026 นะครับคุณผู้ชมครับ บวกไปอีก 5 ปี คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนมือหนึ่งเกือบแสนบาท ตอนนี้มือ 2 สภาพสวยๆ แบบนี้ 59,900 เท่านั้นคุณผู้ชมครับ ช้าอดแน่นอนบางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อย โทรไปได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนเท่านั้นนะฮะ ตัวนี้รถเกรด A เลยนะครับผมช้าอดแน่นอนนะฮะ XSR เนี่ยเป็นรุ่นที่มาเท่าไหร่ก็ไม่เคยพอนะครับผมลงปุ๊บไปปั๊บลงปุ๊บไปปั๊บเลยนะฮะ จับจองกันได้เลยนะครับ จะบอกว่าหลังจากนี้อาจจะหา XSR ได้ยากมากยิ่งขึ้นแล้ว เพราะว่ากระแสมันมาแล้วคนเล่นกันค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะ มันเป็นรถที่เอาง่ายๆ คุณลงทุนตอนนี้5-6 หมื่นบาทนึกออกไหมฮะ คุณขับไปอีกประมาณ 5 ปีเนี่ยรถรูปตัวเนี้ยรูปโฉมแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยมันก็ยังสวยอยู่ เพราะว่าเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วเนี่ยทรงนี้ก็คือยังสวยคลาสสิกอยู่ในใจคนหลาย ๆ คนอยู่นะครับผมไม่ต่างกันเลยครับ อีก 10 ปีข้างหน้า ผมว่าทรงนี้ก็ขายได้ และเป็นตัวที่เอาชนะคู่แข่งมาได้ด้วยนะฮะเพราะว่าราคาแข็งมากๆนะครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นซื้อไปกำไรขี่แน่นอนนะครับ จองก่อนได้ก่อนแล้วก็ซื้อแล้วไม่ต้องห่วงว่าจะต้องขี่ไปซ่อมไป เพราะเรามีบริการหลังการขายแน่นปึกรับประกันเครื่องยนต์ให้อีกนะครับผมและไปส่งให้ถึงหน้าบ้านคุณได้เลยนะครับ วันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนกับ Yamaha บุกนะครับผม 4 คันนี้นะครับ สวัสดีครับ โทรมาได้ที่ 0646363635 ID Line @w635 หรือสแกน QR Code มาได้นะครับ เรารับซื้อรับเทิร์นให้ราคาสูง รับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัตินะครับ สวัสดีครับ